เดี๋ยวสองหมื่นนี่วะ
ผมได้รถ เนี่ย
ฮะ
ได้รถได้รถ
จริงปะเนี่ย
ได้บูปินบูปิน
จริงเหรอ ไหนดูดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีผู้จุดด้วยนี่เกาะออกแอคแล้วด้วย
ขอแอคหน่อยนะ ได้บูปินน่ะขอแอคหน่อยนะ
ละ เฮ้ยน้องโทรมาว่ะแป๊บนึง ฮัลโหลไอ้หนู
เนี่ย
ว่าจังไหนเราลูก
ทีนี้โรงพยาบาลอ่ะ
เอาไปทำอะไรโรงพยาบาลอ่ะจีบหมออีกแล้วสายไอ้นี่จีบหมอเนี่ย
ยิงอะดิโดนยิง
เอาไปจีบหมอโดนผัวเขายิงใช่ไหม
ไอ้ไม่ใช่
เอาไม่ใช่อะไรอ่ะ
ประชาชนยิงอะดิ
โดนประชาชนยิงเอาไปทำอะไรเขาเล่าบอกแล้วไงอย่าไปขโมยเขานะของในกระเป๋าอ่ะลูกอมใช่ไหมแต่สรุปคือยังไงอะดงดงเขายิงมาไงไปทำอะไรอ่ะ
คือขายข้าวแกงอยู่ดีๆอ่ะอยู่ริมทางอ่ะ
อ่ะขายข้าวแกง อ่ะ
แล้วก็โดนขโมยไปเก้าอันใช่ไหมแล้วก็วิ่งตาม
เขาขโมย
วิ่งตามไปแล้วก็ไอ้มันขโมยแต่คนขโมยไม่ใช่คนยิงไง
เฮ้ยมาขโมย อ๋อวิ่งตามไป
ก็ต่อยมันแล้วก็เอาของเก็บไงพอกำลังจะเก็บกำลังก้มเก็บนั่นแหละ
ตาไฮเดา ตาไฮเดานี่
มันมีคนยิงกันนะดิกระสุนแม่งมาโดนหัว
หนังไงลูกหลงจริงด้วยโอ้โห
ลูกหลง
หลงลูกหลงเลยอะดิ
โคตรซวยเลยอ่ะ
แล้วเป็นแล้วตรงนี้เป็นไงเนี่ย
โอโอเคแล้วเริ่มโอเคแล้วหูหนวกไปข้าง
โอเคแปลว่าอะไร
โอเคแบบแบบเออยิ้มตั้งเลยดิเฮีย
เอาไอ้สักเฮ้ยตักมุกกูเฉยเลยยืมตังค์หน่อยอะไรอะ
สามเจ็ดพันสามโอ้ยโคตรแพงเลยอ่ะ
เจ็ดเจ็ดพันสามค่ารักษาได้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 
ค่าสายเจ็ดพันสาม
โอเคโอเค
ทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่เก้าร้อย
โอเคค่ารักษาเจ็ดพันสามเขาไปปล่อยเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับปล่อย
อ่ะเขาปล่อยใช่ไหม
ผมไม่จ่ายด้วยเออผมบอกว่า
อ๋อแต่ยังไม่จ่าย
ลูกลูกผอ
อ้วอยู่กาลากเนี่ยอ้วไม่มีลกไปหาลือนะเดี๋ยวอ้วต้องถาม
ไม่มีรถเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องโทรถามไอ้จ๋อยก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวอ้วไปหาโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเคนั่งนั่งแถวฟุตบาทรอไปก่อนนะโอเคไหม
พูดบาทรอไปก่อนโอเค
โอเคโอเคโอเคเอาถือกระป๋องไว้ใบหนึ่งเดี๋ยวก็ได้ตังค์แล้วเอาไอ้นุ้ยจ๋อย
ครับพี่
โอ้แม่งปลอมตัวคุณนึกว่าประชาชนทั้งสอง ไปเร็วไปไอ้นี่มึงรู้หรือเปล่าว่าไอ้จ๋องแจ๋งอ่ะมึงโดนยิงด้วย
ฮะเจ้าแก๊งอยู่ไหนเฮีย
เออไอ้จ๋องแจ๋งมันโดนยิงว่าอยู่โรงพยาบาลนี่ไง
โอ้เป็นไงบ้างเฮีย
เออไปจีบไปจีบคงเดินตามถนนไงแล้วก็โดนผัวเขายิงเออจริงๆนี่ได้ได้ยินมาอย่างนี้เลยเกือบตายแน่ผัวเขายิงหนีนิสัยมันไม่ดีเลยนายไอ้นี่แม่งอยู่ดีๆก็ไปจีบคงมั่วตัวนะโดนเขายิงสมน้ำหน้าแล้ว
ตายไหมเฮีย ตาย โอ้โห
ไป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 หาบางที่โรงพยาบาลกันดีกว่า ใครอยากดูไลฟ์สดกินเกียร์ฮาๆแบบนี้นะครับผมมาติดตามได้ที่ช่องฮาเกตสตูดิโอทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หัวค่ำนิดๆนะจ๊ะจีบอกให้
ได้มาแล้ว
เฮีย
อ้าว
เฮีย
เอาอ้วเข้าเอาอ้วเข้าวอแล้วหนึ่งหนึ่งสองสองอ๋อไอ้นี่
ใครอ่ะ เฮีย
เอาลง
ไอ้ออกดีขายปลาหมึกหรือเปล่าเนี่ย
เอาหมด
ไอ้ปลาหมึกหัวเลยนี่ตัวละตัวใหญ่เท่าไหร่เนี่ยสี่ร้อยถ้ามั่งเนี่ยตัวใหญ่เปิดเลยเลย
ตัวพันเลยนะเอาไหม
ตัวตัวละพังเลยอะปลาหมึกเลยหน้าหัวแม่งเหมือนชีโต๊ดเลย <laughs> ไอ้เหี้ยนึกว่าเสกปลาหมึกยึกยือยึกยือ
จีโต๊ด
ขอตังค์หน่อยดิมึงอ่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้คุยกับแอดมินอยู่นะเขาบอกเข้าเมืองได้เลย อะไรนะขอตังค์อ่าได้ได้ได้เอากี่บัก
โอ้สองหมื่นไป
สองหมื่นโอ้โหอ้วมีอยู่สี่พันเองเนี่ย
หมอ หมอไหม
หมอหมอกี่บักกี่บักกี่บัก
กี่บาทกี่บาท
เจ็ดพันสามแต่มีค่าธรรมเนียม
อ๋อเจ็ดพันเลยเหรออ้วมีอ้วมีนี่อ้วมีอ่าอ่าเจ็ดพันพอดีเลย
เฮ้ยพอดีกันไปเปล่า
อ่าเจ็ด
โอ้หมื่น
อะไรนะ
เอามาหนึ่งได้ไหมมีทอนเฮ้ยขอบคุณครับสำหรับหนึ่งพันบาท
อ่านี่นี่เอาไป
หนึ่งพัน
อ่าแล้วโอ้จะให้หรือยังไงอ่ะ
หนึ่งพันก็เฮียแล้ว
ให้มาให้มา
ยังไงให้ยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงเห็นเห็นเห็น
ส่งเลยชื่อให้
มองมองมองที่มองที่ตาผม
อ่ะมองที่ตาอ่ะมองที่ตาแล้ว
มองที่ตาเห็นอะไร
แล้วก็แล้วก็มือซ้ายหรือเปล่า
แล้วน้ำแหนมต่อคิว
ไม่ไม่ไม่
พี่ส่งเลย
แล้วก็จิ้มไปตรงกลางที่ตาผม
สี่แสนครับตั้งแต่เดี๋ยวค่อย
ไม่ไม่ไม่
ขายไปแล้ว
จิ้มจิ้มตรงกลางไงต่อ
จิ้มตรงกลางแล้วก็ให้มาเลือกมา
เฮ้ยเมื่อกี้มันได้ไปแล้วหนึ่งพันอ่ะให้แค่หกพอ
มันยังไม่ได้ตังค์เลยวะ
เฮ้ยแหนมโน้
อ่าไปเอาไป
ครับ
แหนมโน้
สวัสดีครับเดี๋ยวนะ
ไปไปเราไปกันดีกว่าไปโน
แล้วไปไงอ่ะ
ไอ้โนเนี่ยกูถังอยู่เนี่ยจะไปยังไง
ไอ้เดี๋ยวให้พี่นี่ไปส่งผมไงเดี๋ยวผมไปโบกรถมาให้ไง
อ่าโอเคโอเคงั้นขารอตรงนี้นะโอเคไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปโบกแลมโบให้
ได้ได้เปิดแลมโบมานะเดี๋ยวข้ายืนรอตรงนี้ละในระหว่างที่ยืนรอน้อง
ตังมีเป็นล้านเลยไปใช้อะไรดี
โอ้ยเฮียเฮียก็ติดคีโมซะด้วย
รวยเกิน
ผมก็ถือกาชาขึ้นมาแล้วก็เปิดแม่งเลยครับคุณผู้ชม หมุนอัตโนมัติกดหมูไปทีนึงสองร้อยลูกไปได้โมโม่นะครับผมคือวันนี้ผมกะว่ามาเปิดกันแล้วโอ้โหมาตังเฮียอะไรสีอะไรนะฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ยวงล้อ อาร์ จี บี หรือไงวะไอเฮียคีย์บอร์ดหรือเปล่า ไอ้หมูไอ้โนไอ้โนเดี๋ยวในระหว่างที่อ้วยืนรอพวกเองอ้วจะหมุนสิ่งที่เรียกว่ากาชารอแล้วกันนะ
โอ้ยอะไรเงี้ย
บอกหรืออยากจะหมุนกันหรือเปล่าอยากจะหมุนไหม
อยากดีเงี้ย
อยากเลยมาเลยรีบมารับอ้วนะก็จะหมุนอยู่ตรงนี้รอ
พูดเรื่องเงินแม่มีคนจอดฟ้องด้วยวะมันจะเชื่อ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยลัมโบอ่ะลัมโบกูอยากได้ลัมโบมามีไหมไอ้กาชาปองเนี่ยเฮ้ยโอ้โหแม่งได้กระทิงแดงเอามาทำเหี้ยเอ้ยไม่ใช่ เอ็ม ร้อยห้าสิบ
กินนี่นี่หว่า
ไปอย่าหมุนไปดิทุกเสาเลยครับพี่มันจะทำงานดำไม่ได้อ๋อทำงานดำไม่ได้เฮ้ย
ตะบึง
อะไรวะเนี่ย อ๋อทำงานดำไม่ได้ใช่ไหมทุกเสาโอเคครับเข้าใจแล้ว โอ้ได้รับบัตรโอเคครับบัตรอะไรของมึงวะ
ตะบึง
สิ่งที่มีราคานี่น่าจะเป็นเสื้อผ้านะที่ผมเดาแล้วก็ลกยงนะเออ
อ๋อตะบึง
โอ้โหอันนี้มาทำไม เฮ้ยมึงร้องอะไรให้กูฟังวะเฮ้ยมึงพูด มึงมาร้องอะไรนี่เนี่ยเฮ้ย ไหนมึงลองนะโมดินะโมนะโมเร็วนะโมเร็ว
นะโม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 
เฮ้ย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 ได้ได้เสกชิงสวงโลก
รวยแล้วรวยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มสวยเอาดิเอาดินะโมดิ
เราห่อตะบึงแล้วลงภูเขาห่อตะบึง
บอกให้นะโมมาแจกห่อตะบึงดีดี
ห่อตะบึงเจ้าลามาเก็ตห่อตะบึง
เอาดินะโมนะนะโมนะ
นะโมนะโม
สามสองหนึ่ง
นะโมนะโมตะเบียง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 
นะโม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 อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอเฮีย อาร์ จี บี เนี่ยพละกู เหนื่อยใจเลยเจ้ย
เนี่ยนะโมไปแล้ว
ว่าว่าตรงเนี้ยแม่งไม่เหมาะวะเปลี่ยนที่ดีกว่าวะโรงพยาบาลคงตายเยอะเออไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งลางสังหรณ์ไม่ดีมึงปกล็อกล็อกเดี๋ยวนี้เลยไปแล้วครึ่ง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  สวัสดีครับผมว้าวสวัสดีครับผม
เตาห่อตะบึงละเลาะภูเขาห่อตะบึง
ขอให้ได้เกลืออย่ามาโอ้อย่าพูดอย่างนั้นดิกูตีปากแตกเลยได้เกลือ
ห่อตะบึงเออมาเก็ต
เฮ้ยอะไรห่อตะบึงอะไรของมึงวะเพลงห้าอะไรมึงอะประเทศไหนเขาร้องกันเนี่ย
ไม่เลยครับ ดูเบนเทนบ่อย
อ๋อดูเบงเทงอ๋อเพลงในเบงเทงอย่าเบงทีนี่สั่งร้องห่อตะบึง <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยโฟอางห่อตะบึงแล้วตรงนี้แหละโอ้ที่ดีๆตกดวงเราจะรวยกันไรหนูเอ้ย แต่เมื่อกี้ได้เมื่อกี้ได้ชิ้นส่วนส่งติงอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยอะไรบัสบุสตาทรีอะไรก็ไม่รู้แต่ชิ้นส่วนรถมีแต่มีชื่อนะถือว่าได้เรื่องอยู่ตอนนี้ว่า
บุสตาบุสเกโต
ตอนนี้เรือ
สปากาโตเตเจโต
โอ้ยหุบปากตอนนี้ว่ามีหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดลูกเดี๋ยวอ้วเปิดอีกทั้งหนึ่งลูกแล้วให้บกหรือช่วยเปิดโอเคไหม
ได้ได้ได้
อ่าได้เลยแกมๆเลยนะหนูเอาละอ้วต้องหมุงตรงนี้มันมีมันมีลกด้วยนะเว้ยลกมันเป็นของสีทองนะในในในมืออ้วนะแล้วก็จะมีพวกเสื้อพงเสื้อผ้าเสื้อผ้านี่เห็นเขาบอกว่าสาม
ได้เลยเฮีย
เฮีย
ล้านก็มีไม่ใช่เหรอโอ้โห อาร์ จี บี มาแต่ไกลเลย
เกาหำเลยเกาหำโชว์
เนี่ยเพราะมึงเกาหำนี่ไงมึงเกาหำทำไมอ่ะดวงตกเลย
เฮียเฮีย เฮีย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 จะเปิดแล้วแล้วผมลองเกาหำไหมอาจจะได้ของดีนะ
โอ้โหเมื่อกี้ไงชิบหายแล้วมึงเกาหำเนี่ยอันนี้มึงเอามึงเอาไปลองดิมึงเอาไปลองกันดิ
<laughs> เอาเอาเหรอ อ่าได้ได้ได้
ไอ้หนูมันมันให้ไม่ได้วะ
มองในตาเอาให้ไม่ได้เหรอไม่เป็นไรไงไม่เป็นไร
เออโอ้โหมันให้ไม่ได้วะจกแล้วเฮ้ยแม่หนู
เฮีย
อันนี้ค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้าอุ้ยปอนสวัสดีครับปอน
มีมีข้าว
อะไรวะหนูอลิกว่าไงจ้า
มีมีข้าวให้ปล้นไหมคะ
ไม่มีข้าวให้ปงเลยจ้าแต่
มีมีมีเอาแม่ไหม
อุ้ย
ได้
แต่หนูมีใจให้
มีข้าวมีข้าวมีข้าว
ทำไม
ปงหรือเปล่า
โอ้ย
โอ้ย
ทำไม
เฮียเฮียพวกเขาอยู่นู่น
ทำไม ทำไมหล่อเขาเออทำไมเราหล่อจังอ่ะ
อะไรอะไรนะโอ้ชิบหายละไอ้ไม่บอกกูเลยมึง
เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินเขาไม่
มีมีมีข้าว
พวกเขาอยู่นู่น
ได้ยิน
มีมีข้าวผัดปูอ่ะ
ทำไมมึงไม่ส่งซิกเลยวะฮะพวกมึงไม่ส่งซิกกูเลย
มีข้าวผัดปูป่ะ
<laughs>
ข้าวผัดปูกินข้าวผัดปู
ไปเลยเฮีย
รอให้อะไรนะไปแล้วจังหวะนี้
มันกินไม่ได้
วับวับเฮ้ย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 
เออ ทำไมพี่แต่งตัวหล่อๆกันอะ
โอเคโอเคอะไรก็ไม่รู้
ทำอะไรมาไฮไลท์นี้
พี่มีพี่มีสเต็กอ่ะมันสเต็กไปกี่บาทอ่ะ
โอ้ได้แต่สีลกยงอะไรก็สเปลโถเออมาตรงเที่ยแล้วเนี่ย
สเตย์หรอ
ใช่มีสเต็กกับ
แม่งขวกแม่งนึกว่าน้ำเกลือแร่แล้วก็ไม่รู้
ล่าซ่ายำปริมาณสามอ่ะคืออะไร
อย่างนั้นก็สีม่วงแล้ววะ
ไม่รู้เลยอ่ะเอ้ยหนูไม่รู้ราคาเลยอ่ะ
โอ้โหมาทำเที่ยอาร์จีบีหมุน auto แม่งเลยเหี้ยสองร้อยลูก
อ๋อลาซานญ่าอ่านกว่าว่าล่าซ่ายำอ่ะดูดิ
เรื่องงุกงิกแล้ว หมุน auto ดิเผื่อจะดวงดีหน่อย
<laughs>
ลาลาลาซาน
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมาดิ
แล้วคิดยังไงไปทำผมสีนี้กันมา
ในสีม่วงอย่างนั้นก็สีม่วง อาร์ จี บี อีกแล้ว โอ้โหเขามากับผัวได้อย่าทักไป
แล้วแล้ว อันนั้นนะ นะแปะ
เอ๊ะ
หนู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 อาลิกอาลิก
ผมชื่ออะไรนะ อาทิตย์เหรอ
ลิฟ
อาลิกอาลิก
ลิฟิกจุมเป
วันนี้ฟิกจุงเบยหนูอ่าน้ำโมให้เฮียสักทีนึงได้ไหมตอนนี้เฮียกำลัง
ครับ ได้เลยได้เลย
อ่านะสักทีนึงสิ
อะโมม
ไปแล้วปูเต็มหน้ากูเลยมาแล้วจังหวะนี้ปลูกเต็มหน้าขนาดนี้เฮ้ยโอ้โหเลยลงไปแล้วโอ้โหได้หาแล้วก็ไม่รู้ได้สีแล้วก็ไม่รู้เนี่ยอีกทีได้ไหมอีกทีเฮ้ยเฮ้ยทุกคนอีกทีได้ไหมเอาพร้อมกันเลย
น้ำลายเต็มหน้าเลย น้ำลายสีเขียว
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
ได้ไหมปุ๊ อ่ามา
ได้ได้ได้
เราต้องมีคาถาก่อน
สาม สองอ่าอ่าอ่าพร้อมกันเลยอ่ะ
คาถา
เฮีย
สามสี่
เอายังเหรอ
เอายังอ่ะสามสี่ โอเคกูกดเลยละกันติกบ้ากันแล้วทีนี้ อย่าเอ้ยติงตองกันหมดแล้วโอ้ย เดี๋ยวมังตีกันเนี่ยมังมั่วเอาน้ำโมไอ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 จองแกงมึงเอาน้ำโมยาวๆทีนึงดิตอนนั้นเองทำแล้วได้ได้ลกเลยนะ
แม่ เอ้ยนะโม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 โมโมโม
อ๋อ
เอามาแล้ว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 ไหนดูดิ
มัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธัง
เฮ้ยเฮ้ยสมุโทสมุโทโอ้สมุโทพัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังปรมัง
เปิดเปิดแม่งยาวๆเลยงูหงิกแล้วเนี่ยออโต้แม่งเลย
นะโมเท่าไรเห็นนะ
เฮ้ยได้เสื้อเฮ้ยได้เสื้อเฮ้ย
สอสัตว์สันดานสว่าง
อุ้ยอุ้ย เสื้อ
ได้เสื้อได้เสื้อ
กระจัดใจมนว่าได้เสื้อ
ขายได้หลาย เอ็มอยู่นะ
เฮ้ยได้เสื้อได้เสื้อไอ้หนูเรารวยแล้ว
เสื้อขายได้หลาย เอ็ม อยู่นะถ้าเกิดว่าเราเปิดได้ดีๆอะถ้าเปิดได้ของดี
เสื้อขายหลายๆเอ็มอยู่นะโอเคโอ้ไปโอ้แต่เสื้อดีนะ
ใช่ใช่
ว้าวุ่น
แต่เราใส่ได้ไหมเรา test ใส่ได้ไหม
ได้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 
ไหนลองใส่ดิลองใส่ดิ
โอเคแต่ขอให้มันเป็นของดีใช่ไหม จากนึงดีไอ้หนูโอ้ยเฮียนี่ก็จะดูอย่างนู่นดูนี่อย่างเดียวเลย
เราจะดูหน่อย
มึงล้ออาร์ จี บี หรือเปล่าเนี่ยมึงมีแต่ อาร์ จี บี อะอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เลยจะตัวเรืองแสงแล้วใช่ไหม
โอ้ยปวดหัวเลยเดี๋ยวดูดิเหลือกี่ลูก ร้อยเจ็ดสิบสองโอ้โหโอ้เหลือร้อยเจ็ดสิบสองกูเปิดยังช่างหน้าเลยเนี่ย
ชนะเลย
ไอ้หนูอยากเห็นด้วยไหม
เปิด
เดี๋ยวผมขอเปิดดิสให้น้องดูนะครับเพราะว่าไม่งั้นนะน้องมันก็ไม่เห็นด้วยนะอยากให้น้องร่วมสนุกกับผมไปด้วยกันนะ
โอ้นี่ว่ะ
อ่าเอ็งเห็นกันหรือยังเอ็งเห็นกันหรือยังเห็นกันยัง
ขอกี่โมง เห็น
ป้า
เห็นกันยัง
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาดิสของในมือถือนะ
เอาแล้ว
โอเคเฮีย
อ่าอ่าแล้วแต่ว่าพูดพูดกันนะนี่นะโอเคโอเคนะ
โอเคเฮีย
เอาละกูเตียงแล้วนี่นี่นี่แม่หน้าตาเป็นงี้อุบากชักช่วงนิดนึงเอาละสามสองโป๊ะเฮดช็อก ไอ้ดูมา เฮ้ย เฮ้ยลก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 โอ้ยเนี่ยมันชอบออกไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเราสร้าง Discord ได้ด้วยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้หนุ่มดูดิมันชอบออกส่งติงเนี่ย
เห็นแล้ว
เห็นไหมโอ้โหแม่งเอออุบากชักชั่วมากเลยเฮ้ยหนูเขาเดินมาว่ะ เอาตัวป้องกันมีดให้วะนะ
ได้เดี๋ยวเกาหำโชว์
สวัสดีครับพี่ชาย
อืมเสียงคุณคุณ
เฮ้ยพี่ชายอ่าผมกำลังลงเกลือพี่ชายน้ำโมให้ผมทีได้ไหมเฮ้ยเฮีย
อ๋อ อ๋อ
เฮียมาว่ะ
โม่เหรอ
โอ้ น้ำโมน้ำเมี่ยงตะเที่ยงหัวล่างตะแปะนงยางตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งอะพี่
เฮ้ยของดีของดี
โอ้ยดีอะไรได้หนูแม่งเอ้ย
อาร์ จีบี ไง
จี บี มาเลยเนี่ยแต่จะขากแล้วครับไม่ได้อะไรเลยครับ
<laughs>
โอ้โหทำไมมาถึงได้เกลือสงชื่อกับลงมั้งเหลือเกินโอ้โห อยากจะลงลง
พี่ทำอะไรอ่ะพี่ปวดแขนเหรอพี่
โอ้ยให้ตายเถอะ
อ่าหนวด
โอ้มันไม่มีอะไรให้ทางมามันไม่มีอะไรให้เร่งรอเลยนะวะ
เฮีย เฮีย เฮีย
ว่าว่าจากไหนหนู
ชำชำเลี้ยงส่งซิกมากำลังจะเข้าเมือง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมันนั่น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กองอยู่กองเฮ้ยเฮ้ยอะไรสีทองวะได้สีทอง
อยู่จะโกงเลยใช่ไหม เฮ้ยสีทอง
สีทองเหรอลองดูในตัวได้เลยมา
อ๋อบัตรบัตรประกันของอ่ะคืออะไร
อ๋อ
อุ้ย
ผมจะบอกว่าบัตรประกันของได้ขายได้อย่างน้อยก็สองประมาณล้านห้าถึงล้านเจ็ด
โอ้พี่
อุ้ยเอาจิ๊บหายแล้วได้ลกแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้
โอ้
เอาไปคาสิโนไหมเอาไปให้มันเป็นยี่สิบล้านไงคาสิโนอ่ะ
โหแลกลกได้แล้ว มึงคิดอะไรอยู่วะ
เอาไปเป็นยี่สิบล้านไง
นี่มึงใช้สมองหรือหัวแม่โป้งไอ้เด็กเหี้ย
เชื่ออะไรคิดอยู่อะ
<laughs>
การลงทุนอ่ะ
โอ้การลงทุน
บัตรบัตรบัตรประกันของก็ก็ขายได้แพง
ครับ
ใช่
มันเอาไว้กลางของแตกเหรอ
วันเอามันเอาไว้การของหาย
อ๋อ
เวลาเวลาโดนแบบ โดนโดนหิ้วศพอ่ะ
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรับรับน้องจ้ะที่กาลาดได้ไปเปิดต่อ
คนคนขับสอบแบบขี่ยัง
เจอกันครับ
ยังครับ
เจอกันครับ
ไม่ทำครับ
ช่างเรื่องช่างเรื่องสามารถเข้าแอปในมือถือนะที่ชื่อว่า Discord มาดูได้นะ
อ๋อ
โอเคโอเคเข้ามาดูได้นะ
เสื้อนี่เสื้อโชว์
เดี๋ยวแต่เสื้อแป๊บ
เฮียเฮียเฮีย
เฮ้ยเฮียรอแป๊บนึงสิมึงสะกิดเฮียเลือกไหลหมดแล้วอุ้ย
อุ้ยสวย
อุ้ย
เฮ้ยเสื้อพี่ช้างปะเนี่ย
เออไอ้เหี้ยกูเปิดมาไม่ภูมิใจเลยวะเสื้อเสื้อเหมือนมึงเลย ไอ้เหี้ยไม่เสื้อเหมือนกันเลยวะ
เฮีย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 มาอยู่ตรงนี้เฮียมาอยู่ตรงนี้
ลอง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 ไปหมุนแล้วกลมๆ
เดี๋ยวเขาเบิกเนี่ยเดี๋ยวเขาเบิกรถ
ใจเย็นใจเย็น
กลมๆอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาเบิกรถเออใช่เดี๋ยวเขาเบิกรถยังเป็นตับเลยเมื่อกี้เดี๋ยวนะอ่าแล้วก็มี
ชำเลืองหมด
ไอ้หนู ไอ้หนูทำไมมันเหมือนกันเลยวะ ไอ้หนูเอาสรุปเสื้อเองมาเกงกาชาใช่ไหมที่เขาให้มาใช่ไหมอ๋อแปลว่าแม่งคงไม่แพงหรอกถ้าเขาให้เองเนี่ย หายเอ้ยโคกเจ๊งเลยโอ้ลงลงนี่น่าจะเจ๊งเลยเจอแม่งกับอุบากชาติชั่วอุ้ย อันแรกก็ร้องไห้แล้วกูโอ้ย เหี้ยแล้วเปียกตังแหน่งมันส่งติงกว่าเดิมโอ้ย ปกหัวเลย ปกเฮกแล้วกูเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาไม่ดี
โอ้ยออปติมัสพลัม
ออปติมัสพลัมออปติมัสพลัม
อุตังนี่นะ
เอ้ยเอ้ยใจเย็นไอ้หนู เฮ้ยไม่รู้อ้วนลงไม่ได้วะ มึงล็อกแล้วเหรอ
ลืมลืม
โอ้ยเด็กขี้ขังกู
ลืมลืมลืม
ลืมเฮียลืม
โอ้โหเฮียลืมกูซะแล้ว
นั่งอยู่ทำไมเฮียนั่งอยู่เฉย
ไอ้เฮียเอ้ยกูจะตายหาในโลกแล้วลองชิบหายเลยเอาละโลกมึงติดแอร์ไหมเนี่ย ต้องถอดประตูหรือเปล่าต้องถอดประตูมันกล่องไหม โอ้ไม่มาวะโอ้ยไอ้หนูมานิ่งนิ่งปุ๊บเร็วเฮ้ย มาละต่ออีกทีนึงไหมแมป ไอ้หนูเริ่มหวั่นใจไม่ดีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮียมึงจะสลอทำเฮียแล้ววะ ผมรู้แล้วต้องทำยังไง <laughs> ผมบอกเลยว่ามาแน่นอนต้องมีของก็หน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอาปัดติจืดจืดจืดไป ไอ้สักมาแล้วต้องเล่นของกันแล้วเราอะ ต้องเล่นของกันแล้วโอ้ย โอ้ดังดอกไม้บานเอ้ยเอ้ยคิดถึงเหมือนกันเนี่ยนะเอ้ยดังดอกไม้บางโอเคโอเคโอเคโอ้ต้องต้องเด็กๆเลยเนี่ยเฮ้ยมีด้วยเหรอวะ ไอ้เหี้ยสี่สิบสองล้านวิวผู้ชมแม่งสี่สิบสองล้านวิว ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยนั่งสมาธิแป๊บนึง โอ้โหอันนี้กูต้องนั่งสมาธิโอ้โหขาขึ้นมาก่อนเลย เอาละนักเรียนทุกคน นั่งอยู่ในความสงบนะ นั่งตัวตรงๆทศพล ทศพลนั่งตรงๆลูกดีมาก หลับตา เด็กหญิงรจนาห้องสอง อย่าแดกผมเพื่อนลูกนั่งนะนั่งนะ อ้าว ร้องพร้อมกัน ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกแห่งดอกไม้บาน ไอ้สัตว์ไป มา กว้างดังสายน้ำฉ่ำเย็น น้ำฟ้า บาง เบอเบอ กระดกพอนั่งดีๆลูกกระโปรงออกแล้วลูก
ลมหายใจเข้า
เต้อย่าเต้อย่าขโมยของเพื่อนลูก
ลมหายใจออก
เห็นนะเห็นนะลูกอมวางไว้เลย
ดอกไม้บาน
ไม่ไหวว่ะไอ้หนูจะหมกตุกแล้วไอ้หนู ไม่ดีสักเพลงเลยหมกหมกยังวะไม่หมกสักทีวะไอ้จะกกให้มาหมกหมกไว้ดินี่เอาให้มาหมกหมกไปเดี๋ยวเราต้องมาดูของกันนะว่าเราได้อะไรบ้างอ่าเนี่ยจะสีแดงมาอีกแล้วไปหมกแล้วโอ้ยหนูต้องไปดูอ่าเสียงในหัวเฮียว่ะโคกฮาเลย
หมดยังเฮีย
<laughs> อ่ะตรงนี้อ่าอ่ะเดี๋ยวเราจะบอกนะว่าได้อะไรบ้างอะไรไอ้หนูหายไปไหนแล้ว
เออตมมัน เบ็ดติดมือ
เอาเบรกติดมือเหรอโอเค
เบ็ดเกี่ยวมือ
เดี๋ยวนะพิจารณาก่อนกล่องนะอ่าตรงนี้ อืม เรามีกรงล้อนะไอ้กรงล้อที่เป็นหมุนในเมืองได้นะร้อยห้าสิบเจ็ดอัง
ร้อยห้าสิบเจ็ด
ใช่เราสามารถหมุนในเมืองได้ร้อยห้าสิบเจ็ดคือกูเกลือไปร้อยห้าสิบเจ็ดกล่องกูเกลือไปร้อยห้าสิบเจ็ดลูกแล้วก็มี เอ็ม ร้อยห้าสิบอีกสิบสองกระป๋องแล้วก็มีบัตร
เก็บไปดีกว่าเก็บไปใช้
บัตรแต่งลายปืน shotgun นะอ่าบัตรแต่งลายปืน shotgun ห้ากันชนหลังรถนะอ่านี่มีหนึ่งแล้วก็มีสเปรย์สองบัตรแต่งลายปืน เอส เอ็ม จี สี่กันชนหน้ารถอ่านี่ชุดซ่อมรถคุณภาพสูงหกหอมหก
อ่าชุดซ่อมเสื้อเกราะอีกสองอุปกรณ์เสริมอาวุธ shotgun อ่าอีกหนึ่งบัตรประกันของหนึ่งอันนี้เห็นเขาบอกได้ราคาดีแล้วก็มีเสื้อกาชาหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าตัวแล้วก็อุปกรณ์เสริมอาวุธ เอส เอ็ม จี
แล้วก็บัตรพนักงานดีเด่นหนึ่งเอามาทำหาเลยวะ โดยรวมก็น่าจะได้เป็นได้เป็นล้านอยู่นะ
พนักงานดีเด่น
ได้ได้หลายล้านอยู่แล้วยิ่งไปหมุนวงล้อนี่น่าจะรวยอยู่นะใช่ไหมก็สแปมเงินฟรีอ่ะกูจนกูเกลือร้อยห้าสิบเจ็ดรอบเลยอ่ะโอ้ชีวิตเกลือร้อยห้าสิบเจ็ด
ได้อยู่เฮียได้อยู่ ใช่ใช่ฟรี
กูจากบาทไตโอ้ยนอ
เฮียก้าวเท้าไหนออกจาก
ไปเลย
เอาละหมุนแล้ว คุยได้วะนะไอ้ได้อะไรก็บอกด้วย
เห็นเห็นหมุนไหม
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้จำเรื่องได้อะไรอ่ะ
ได้เอ่อชิปสี่เอ้หกหมื่นละ
ใช่เหรอชิปหกหมื่นเหรอ
ใช่เฮีย
เฮ้ยทำไมได้หกหมื่นแล้วหมุนหมุนกี่รอบแล้วเนี่ย
สองรอบ
โอ้ยดวงดีอยู่นะ แล้วก็เอาพวกนี้ไปแลกใช่ไหม
ใช่เฮีย
โอเคโอเคมาเฟียหาดเกลือเฮียจงเลยตรงนี้คงดูกาชาเค็มอยู่กาชาเค็มอยู่
อุ้ยได้สบู่สองก้อนเฮีย
โอ้ยเตรียมอาบน้ำเลย เดี๋ยวสองหมื่นนี่วะ
ผมได้รถ เนี่ย
อะ
ได้รถได้รถ
จริงปะเนี่ย
ได้ปูปิ้นปูปิ้น
จริงเหรอ ไหนดูดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีผู้จุดด้วยเออแจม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 หมุนอีกหมุนอีกสองร้อยมึงหมุนให้หมดเลยสองร้อยคืนนี้มึงไม่ต้องนอนเลย
สุ พี เอ็ม เค
รู้หรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ครับ
ได้อะไรครับ
บูปินอะไรอ่ะ
ได้ได้บูปินครับ
บูปินรถอะไรฮะ
ไอไอถอยถอยสุอะไรเนี่ย
ซูป้า
ซูป้าซูป้า
ซูป้า อุ้ยแพงแพงไหมฮะแพงไหมฮะ
สิบสิบสิบหกสิบหกสิบเจ็ด
ไม่ถึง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 สิบสามครับ
สิบสามหรือสิบสามเหรอ
ใช่ใช่ตอนนี้เลยสิบสาม
สิบสามล้านเนี้ย
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยได้สิบสามล้านเลยเหรอ ไอ้หนูไปเปิดต่อไปเปิดต่อดวงมันกำลังมาไปเปิดต่อ เฮ้ยเอาเว้ยเริ่มรวย <laughs> วันนี้คงอาจจะไม่ได้ไปพบเจอนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือยังหมุนไม่เสร็จเลยนะครับ เอออาจจะไม่ได้จี้คงนะอยากจี้อยู่แต่ว่าอยากมีรถเดินแรงๆไงเพื่อเอาไปจี้นะเออ ไก่แล้วเว้ย
A few moments later.
ผมมีอะไรเก็บอะเพราะงั้น
ปีจงกลางจริงกระเดา
โอ้ยเฮียตกใจหมดเลยเฮ้ยไอ้หนูเอ็งรู้เปล่าว่าเราได้อะไรประชุมสายประชุมสายด่วนจะบอกว่าไอ้ช้ำเรื่องอะไอ้ช้ำเรื่องอะพี่เรือมันได้อันนี้มาบูปิ้งบูปิ้งซูปราซูปรามันขายได้สิบสิบสองเอ็มอะ
ขอแอคหน่อยละกัน
เฮียเฮียเฮียมีอีกบ้าผมผมบ้างดิ
อ่าได้ได้ได้ไอ้มันหมุนมันหมุนได้มันหมุนได้อะมันขายได้สิบสองเอ็มเองรู้ป่ะเนี่ยคนวิ่งมาขอซื้อเต็มเลยเมื่อกี้ นี่ก็ออกแอคแล้วด้วย
ได้บูปิ้งขอแอคหน่อยนะ
ไอ้ตัวดวงดีอีกตัวหนึ่งก็ดันมาอยู่พอดีเลยโถ่เอ้ยเดี๋ยวว่าหมุนอีกสักสี่ทีอะเอ้ยไม่เอาบัวไม่หมุนแล้วโอ้พวกลื่นหมุนให้หมุนให้หมดเสกแล้วกันเลยเดี๋ยวไปแลกทีเดียวเลยเดี๋ยวตัวดูของในตัวแป๊บนึงเอ้ยไปลองหมุนหน้าคาสิโนไหมไปไหม แลกเลยอะไปดิไปดิไปประเดิมหน้าคาสิโนสักทีดิ เออให้มันรู้แล้วรู้หรอกดวงเราจะดีหรือเปล่าไปถึงถิงเลยหมุนวงล้อคาสิโนก็ต้องไปคาสิโนอะไรนะมึงพูดอะไรนะ กูจะไม่ให้มึงสักแดงเดียวเลยเงินเนี่ยไอชิบหายเผลอให้ลกไปไม่เอาแอบเอาลกกูไปขายด้วยเคยดูนะ
ไม่ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีนะไม่มีนะเออถ้าได้ก็ดีแต่มันไม่ได้อะสิเฮ้ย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  เย้เค เก่งซะด้วยไอ้ตัวนี้ เฮ้ยเรื่องใบขับขี่ลกหน้าพวกเราเราคงเถื่องอยู่เลยเฮ้ยมันไปนั่งตรงนั้นแล้วนะโอ้โหไปห้ามมันเลย โอ้โหไอเด็กชั่วไอ้เหี้ยเอ้ยดูมันไปนั่งหัวเหกอยู่ตรงนั้นโอ้ยมึงนี่ไวจริงๆเลยมาหมูวงล้อไม่ใช่มาเล่น กูไม่ให้เงินมึงถือสักล้างสักแดงเดียวต่อไปนี้มีเท่าไหร่มีร้อยล้างก็หมกร้อยล้างคงอย่างมึงเนี่ย
ได้ได้ดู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 
มึงจะไปเพิ่มพุงยังไงวะ
เนี่ยเอมาแล้ว เอดอกจิกมาแล้วเฮ้ยหนึ่งแต้มว่ะ
ให้ให้ให้ไปสิบล้างแม่งแป๊บเดียวเหลือสองล้างแล้ว
ไม่ได้แต้มเดียวเอง
โอ้พอมึงพอเลยคงเฮียนั่งเล่งทีละสองหมื่นจงหมกตัวได้วะเอาลบมาอีกสักครั้งนึงอ่ะลบสักครั้งนึงเลย
ล้านเลยไม่ใช่เหรอลองไปแลกดิ
ที่แรกผมไม่คิดว่ามันจะไอ้บูปินเนี่ยจะถึงสิบล้านนะผมคิดว่าจะล้านกว่าๆนะ
เออคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
เออตอนนั้นผมคิดงานบูปินผมคิดว่า
ตกใจเลย
เออสะดุ้งเฮือกเลย
มาตั้งสองใบอ่ะบ้า
ไม่มึงโอ้มึงไอ้เหี้ยเปิดขนาดนี้ให้กูได้เยอะๆหน่อยเถอะบูปิงสองใบเอ้ยแต่มันมันขายได้แค่อันนี้เองไม่ใช่เหรอสิบสิบเอ็ดเองรอรอเอาสักสิบสองอ่ะแล้วค่อยปล่อยนะอย่าขี้โม้อยู่หายนะคนอยู่ข้างนะเอามา
เฮียหมุนหมดยังอ่ะเฮียหมุนหมดยัง
หมกแล้วหมกเอ้ยยังยังเก็บไว้ขี้เกียจหมกแล้วแม่งเหนื่อยเดี๋ยวอ้วนแรกเลยนะ
แรกเลยเฮีย
สามสามสี่เก้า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 โอเคเก้าสี่ตัวสามสามสี่เก้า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 
อุ้ย
เรียบร้อยแล้ว
ได้กี่บาทอ่ะ
อันนี้ออกมาเดี๋ยวล้านสามล้านสามานสามล้านสาม
ล้ ล้านสาม
อย่าจับเงินล้านแล้วว่ะไอ้อย่าจับเงินล้านแล้วเว้ย
ซื้อรถเลยไป
ไปเนี่ยต้องรับนั่งโต๊ะ
อย่าทำ Discord ในเกมยังครับทำ Discord ในเกมแล้ว
หมอห้าที่นั่งที่นั่งก็สอง
เลยเฮียดูดิ
เฮ้ยเราได้เราได้ล้านสามแล้วเรามีเงินล้านแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเรามีเงินล้านแล้ว
ไปดูรถป่ะดูรถ
ดีใจดีใจไปดูรถไปดูรถไปดูรถเออรถรถรถล้านก็พอแล้วไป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 วู้พี่ลกแล้วกูโอเคโอเคเนี่ยล่างนี้ล่างแม่งก็อยู่ในเรือไม่น่ามีรถตีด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 ตูมมึงอะระเบิดตายไปแล้วกูลงกูลงก่อนเลยกูลงก่อนเลยโอเค
ตรงนี้เป็นที่ของซูป้าแล้ว
ตรงนี้แห้งแน่ที่ของซูป้าตรงนี้เป็นที่ของซูป้าเลยนะ
อ๋อเลย
มันเลือกมันเลือก
นี่ไงซูป้าเอเก้าสูงลองหงนี่หว่าเห็นอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ไม่มีรูป
อ๋อมันไม่มีรูปก็เลยหาไม่เจอเห็นแล้วซูป้าเอเก้าสูงห้าแสนสี่เนี่ยนะ
ใช่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เงินสดซื้อเงินแลกเปลี่ยนไม่ได้ซื้อเงินสดใช่ไหม
ใช่
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยขอเลือกทีนึง
โอ้ยได้รถแล้วมีรถขับกับเขาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชามขับคันนู้นกลับนะเดี๋ยวผมนั่งกับพี่
โอ้แม่งโคกเทเลยหนูไอ้หนูโคกเทเลยแล้ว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 ดูดูข้างอื่นนี่มาดูข้างอื่นต่อหาหาเราหาสี่ประตู
เอาคันนี้เก็บก่อนนะเอาเอาเอาคันนี้ไปจอดที่อื่นก่อน
อ่าได้งั้นเอาไอ้นี่ไหมนี่แหละไอ้เนี่ยที่เองบอกเนี่ยซันไลท์เนี่ยสี่ประตูเนี่ย
เอาสไลด์เนี่ย
เออสี่ประตูนะมันดูแรงอยู่นะมันดูแรงด้วยนะ
ไม่ speed ป่ะ top speed มันเยอะอยู่นะ
เออ top speed มันเยอะอยู่นะเอาไปแต่งเพิ่มนิดหน่อยไงโอเคโอเคงั้นเอาไปแต่งเพิ่มได้อ่าซื้อเลย
ไปหมด
กูซื้อแล้วกูซื้อแล้วกูซื้อแล้วกูซื้อเลยใจร้องอ่าไปขับโอ้ยเหี้ยสีขาวอุบาทมากเฮ้ยไปเปลี่ยนสีเลยอ๋อนี่มันไอ้รถคันเดียวที่ไอ้หนูอลิกมันใช้นี่ไงแฟงหนูอลิกไง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อคันนี้นี่ว่ะเอ้ยคันนี้เท่ว่ะ
ตัวซูเปอร์อีก
โอ้นี่สายตาลือดีใช้ได้เลยนะโอ้ยสายตาอ้วนนี่ใช้ได้เลยนะ
แต่ตาดี
โง่
สามร้อยเลยว่ะรถตู้คันนั้น
อันนี้วิ่งแปดหมื่นเลยว่ะ
แปดแสนเลยว่ะ
มึงไปนอกโลกแล้วมั้งอ๋อกูไปสะกิดถังขยะรถกูพังเลยมึงกลับมารับกูดิ
เอ้า
มึงไปขับยังไงให้มันพังวะนี่ไปสะกิดถังขยะเนี่ยขับไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้ยกลับมารับเลยหน้าหน้าสูงอ่ะออกมาแล้วเลี้ยวมาทางซ้ายออกสูงแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวดีว่ะคันนี้
โอ้ยกู
วันนี้
กลับมารับกลับมารับ